ในเมืองที่ถูกครอบงำด้วยความอันตรายและการต่อสู้ระหว่างแก๊งอันน่าหวาดกลัวมี ลินดา สาวมาเฟียผู้เป็นที่รู้จัก ในฐานะผู้ทรงอิทธิพล และโหดเหี้ยมที่สุดแห่งเมืองใต้ดินเธอมีทุกกออย่างที่ต้องการทั้งอำนาจเงินทอง และชื่อเสียงแต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังความเย็นชาเธอซ่อนความเจ็บปวด และความอ่อนแอที่ไม่เคยให้ใครเห็น จนกระทั่งวันหนึ่งลินดาถูกลอบทำร้าย ในระหว่างการแลกเปลี่ยนธุรกิจยาเสพติดอันใหญ่ หลวงกระสุนพุ่งตรงเข้าที่ศีรษะทำให้เธอล้มลงท่ามกลางความโกลาหล เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาลทุกอย่างในชีวิตของเธอเปลี่ยนไปเธอจำอะไรไม่ได้เลย คุณเป็นใคร ลินดาถามชายหนุ่มที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงเขามองเธอด้วยสายตาที่ปนเปความเศร้าและโกรธแค้น ผมคือคนที่คุณควรจำได้ลินดา เสียงของเขาแข็งกร้าวแต่ก็สั่นเครือ ลินดามองไปรอบๆเธอไม่รู้จักที่นี่เลย และไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครสายตาของเธอจับจ้องไปยังกระจกบานหนึ่ง ที่สะท้อนใบหน้าของเธอผู้หญิงที่เธอเห็นนั้นดูแข็งแกร่ง แต่ในดวงตาคู่นั้นกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า คุณเป็นมาเฟียคนสำคัญของเมืองนี้ ชายหนุ่มพูดต่อ แต่ตอนนี้คุณสูญเสียความทรงจำไป ลินดาสัมผัสได้ถึงความวุ่นวายภายในหัวใจมีบางอย่างบอกเธอว่าเธอเคยมีชีวิตที่ไม่ธรรมดา แต่เธอไม่สามารถจำได้ว่ามันคืออะไร เวลาผ่านไปลินดาต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตใหม่ กับความเป็นมาเฟีย โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเคยเป็นใครทุกการตัดสินใจของเธอถูกชักนำด้วยข้อมูลจากคนรอบตัวที่อ้างว่าเคยรู้จักเธอแต่เธอไม่สามารถเชื่อใจใครได้อย่างแท้จริง วันหนึ่งลินดาได้รับข้อมูลลับจากมือซ้ายคนสนิทว่าชายที่อ้างว่ารู้จักเธอแท้จริงแล้ว เป็นศัตรูเก่าที่เคยพยายามหักหลังเธอในขณะที่เธอสงสัย ในทุกอย่างที่เกิดขึ้นลินดาต้องเผชิญหน้ากับการทรยศหักหลังครั้งใหม่ ที่อาจทำให้เธอไม่รอดชีวิต หลังจากฟื้นฟูร่างกายลินดาก็เริ่มกลับมาสู่โลกที่เธอเคยปกครองแต่ครั้งนี้ทุกอย่างดูเหมือนต่างออกไปคนรอบตัวเธอแสดงความเคารพเกรงกลัวแต่ไม่มีใครกล้ามองเธออย่างสนิทสนมราวกับว่าพวกเขากำลังซ่อนบางอย่างอยู่ ในวันหนึ่งลินดาได้รับแจ้งว่ามีการนัดประชุมใหญ่ของแก๊งที่เธอควรจะเป็นคนจัดการหัวหน้ากลุ่มต่างๆรวมถึงพวกแก๊งพันธมิตรจะมาร่วมประชุมเพื่อหารือเรื่องการขยายอาณาเขตมันเป็นภารกิจใหญ่ที่เธอไม่สามารถปฏิเสธได้แต่ปัญหาคือเธอยังจำอะไรเกี่ยวกับพวกเขาไม่ได้เลย คุณพร้อมหรือยังเสียงของมาร์คมือขวาที่ใกล้ชิดที่สุดดังขึ้นขณะที่เขาพยุงลินดาไปยังรถที่จอดรอ มาร์คเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ยังอยู่ข้างกายเธอตลอดช่วงที่เธอสูญเสียความทรงจำลินดาจำไม่ได้ว่าพวกเขาเคยมีความสัมพันธ์อย่างไรแต่เขาดูแลเธอเป็นอย่างดีในทุกๆอย่างจนเธอเริ่มสงสัยว่าเขาคือใครกันแน่ ฉันคิดว่าใช่ลินดาตอบเสียงสั่นก่อนจะก้าวขึ้นรถ การประชุมเกิดขึ้นที่คฤหาสน์หลังใหญ่ทุกสายตาต่างจับจ้องมาที่ลินดาเมื่อเธอก้าวเท้าเข้าไปในห้องหัวหน้าแก๊งหลายคนสบตาเธอด้วยความระมัดระวังบางคนถึงกับแสดงท่าทีระแวง ลินดาคุณไม่เคยสายมาก่อนชายคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงยียวนการสูญเสียความทรงจำทำให้คุณเปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยเหรอ ลินดานิ่งสงบภายใต้การดูหมิ่นนั้นในใจเธอเกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับอดีต และความสัมพันธ์ที่เธอเคยมีแต่เธอตัดสินใจที่จะไม่แสดงความอ่อนแอออกมา ฉันอาจจะสูญเสียความทรงจำแต่ฉันไม่ได้สูญเสียความเป็นผู้นำ ลินดาตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่นสายตาของเธอเฉียบคมจนทำให้คนในห้องเงียบลง การประชุมดำเนินไปอย่างเคร่งเครียดลินดาเริ่มสังเกตได้ว่ามีหลายคนในแก๊งที่พยายามหาทางเข้าถึงอำนาจของเธอบางคนเสนอแผนการขยายอาณาเขตที่เสี่ยงต่อการเกิดสงครามกับแก๊งอื่นขณะที่บางคนพยายามทำตัวเป็นมิตรเกินความจำเป็นราวกับว่ามีแผนการอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลัง หลังการประชุมจบลงลินดาเดินกลับมายังรถพร้อมกับมาร์คเขาพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอเริ่มเอะใจ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนั้นหรอกลินดาผมจะจัดการให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณต้องการ ลินดานิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะถามออกมาอย่างตรงไปตรงมามาร์คฉันเคยไว้ใจนายมากแค่ไหน มาร์คมองเธอด้วยแววตาที่อ่านยากคุณเคยไว้ใจผมมากมากพอที่จะให้ผมจัดการทุกอย่างแทนคุณในช่วงเวลาที่คุณไม่อยู่ คำตอบนั้นทำให้ลินดาสงสัยมากขึ้นเขากำลังบอกเป็นในหรือเปล่าว่าเธอเคยให้อำนาจเขามากเกินไป หรือบางทีเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลอบทำร้ายเธอ ในคืนนั้นลินดาได้ฝันถึงภาพความทรงจำที่ลางเลือนเธอเห็นตัวเองกำลังพูดคุยกับชายหนุ่มคนหนึ่งในห้องลับของคฤหาสน์เสียงของเขาดูอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม จำไว้นะลินดาอำนาจมันไม่มีวันคงทนใครที่ยึดติดกับมันมากเกินไป ก็จะต้องสูญเสียทุกอย่าง ลินดาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกภาพในความฝันนั้น ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจและเธอไม่สามารถระบุได้ว่าชายคนนั้นคือใครหรือเขากำลังเตือนอะไรเธออยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้สึกชัดเจนคือมีบางอย่างที่เธอพลาดไปและเธอจะต้องค้นหาความจริงนั้นให้ได้ ลินดาใช้เวลาหลายคืนฝันเห็นภาพความทรงจำเก่าๆที่ขาดวิ่นและลางเลือนยิ่งเธอพยายามนึกถึงอดีตมากเท่าไหร่ความรู้สึกไม่สบายใจก็ยิ่งทวีคูณขึ้นภาพของชายลึกลับในฝันยังคงชัดเจนในใจของเธอใครคือเขาและทำไมถึงพูดถึงอำนาจและการสูญเสีย วันหนึ่งลินดาตัดสินใจเดินทางไปยังคฤหาสน์หลังเก่าที่เธอเคยใช้เป็นฐานบัญชาการก่อนที่จะสูญเสียความทรงจำเธอหวังว่าบางสิ่งในสถานที่นี้อาจช่วยกระตุ้นให้เธอจำอะไรได้บ้างมากพยายามจะห้ามเธอไม่ให้ไปแต่ลินดายืนยันที่จะไปเพียงลำพัง เมื่อมาถึงคฤหาสน์ลินดาเดินเข้าไปในห้องทำงานเก่าของเธอที่นี่เต็มไปด้วยของสะสมหรูหราแต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาเธอคือโต๊ะทำงานที่ยังคงมีเอกสารกองอยู่มันเหมือนกับว่าไม่มีใครแตะต้องมันหลังจากวันที่เธอถูกลอบทำร้าย เธอนั่งลงและเริ่มเปิดเอกสารพลันสายตาเธอหยุดที่จดหมายฉบับหนึ่งที่ถูกเก็บไว้ในลิ้นชักลึกที่สุดมันเป็นจดหมายลึกลับไม่มีชื่อผู้ส่งแต่ข้อความในนั้น ทำให้เธอชะงัก ลินดาสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาไม่ใช่สิ่งที่ปลอดภัยคุณอยู่ท่ามกลางผู้คนที่พร้อมจะหักหลังคุณได้ทุกเมื่อแม้กระทั่งคนที่คุณไว้วางใจมากที่สุดจงระวังตัวไว้ ลินดารู้สึกหัวใจเต้นแรงเธอไม่สามารถระบุได้ว่าจดหมายนั้นถูกส่งมาเมื่อไหร่แต่ข้อความในนั้นกลับทำให้ความสงสัยเกี่ยวกับมาร์กยิ่งเพิ่มมากขึ้นใครคือคนที่เธอไม่ควรไว้วางใจ หรืออาจเป็นคนในแก๊งของเธอเองที่คิดจะทรยศ เสียงเปิดประตูดังขึ้นข้างหลังลินดาเธอรีบหันกลับมาและพบกับใบหน้าของคนที่เธอไม่คาดคิด จอห์นหัวหน้ากลุ่มแก๊งพันธมิตรที่เธอเคยทำงานร่วมกันในอดีต คุณไม่ควรอยู่ที่นี่คนเดียวจอห์นพูดขณะเดินเข้ามาใกล้มันอันตรายเกินไป ลินดาขมวดคิ้วเธอไม่เคยบอกใครว่าจะมาที่นี่แล้วเขามาได้ยังไง ฉันไม่คิดว่านายจะมาที่นี่ด้วย ลินดาตอบกลับอย่างระวังตัว นายตามฉันมางั้นเหรอ จอห์นยิ้มเบาๆแต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด ผมแค่เป็นห่วงคุณก็แค่นั้น คำพูดของจอห์นทำให้ลินดารู้สึกไม่สบายใจภายในใจเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติยิ่งเธอไม่สามารถไว้ใจคนรอบตัวได้ความสงสัยยิ่งเพิ่มขึ้น หลังจากจอห์นจากไปลินดาตัดสินใจสืบสวนจดหมายลึกลับนั้น ต่อเธอเริ่มเรียกดูเอกสารการเงินเก่าของเธอและพบความผิดปกติในการโอนเงินจำนวนมากในช่วงหลายเดือนก่อนที่เธอจะถูกลอบทำร้ายเงินที่หายไปนั้นถูกโอนไปยังบัญชีที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้แต่สิ่งที่ทำให้เธอตกใจคือมันถูกดำเนินการโดยใครบางคนที่มีสิทธิ์เข้าถึงบัญชีของเธอโดยตรง เธอเริ่มสงสัยในมาร์กอย่างจริงจังเมื่อเธอได้เผชิญหน้ากับเขาและถามเกี่ยวกับการโอนเงินเหล่านั้นมาร์กปฏิเสธทุกอย่างและอ้างว่าเขาทำไปเพื่อผลประโยชน์ขององค์กรแต่คำอธิบายของเขาดูไม่ชัดเจนและท่าทางของเขาทำให้เธอยิ่งระแวง ในวันถัดมาลินดาได้รับข้อมูลลับจากหนึ่งในสมาชิกแก๊งที่ซื่อสัตย์ต่อเธอสมาชิกคนนี้บอกว่ามาร์ค และจอห์นได้พบกันหลายครั้งหลังจากที่ลินดาสูญเสียความทรงจำและพวกเขามีการเจรจาบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งปันอำนาจในแก๊ง หัวใจของลินดาเต้นแรงขึ้นการทรยศที่เธอสงสัยกำลังถูกเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนมากไม่ได้เป็นคนที่เธอควรจะไว้ใจและจอห์นก็อาจเป็นหนึ่งในผู้สมรู้ร่วมคิด เธอต้องการคำตอบและการเผชิญหน้าครั้งต่อไปจะไม่ใช่การถามอย่างสงบอีกต่อไปลินดาจะต้องเลือกว่าจะเปิดเผยแผนการทรยศนี้อย่างไรโดยที่ไม่ให้ตัวเองตกเป็นเหยื่ออีกครั้ง ลินดานั่งนิ่งอยู่ในห้องทำงานเธอจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างสายตาเธอเต็มไปด้วยความคิดที่วุ่นวายการทรยศจากคนที่เธอเคยไว้วางใจมากที่สุดนั้น ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกกรีดหัวใจความสงสัยที่สุมอยู่ในใจเธอเกี่ยวกับมาร์คและจอห์นได้มาถึงจุดที่เธอไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไป เธอวางแผนเผชิญหน้ากับความจริงอย่างเด็ดขาดครั้งนี้เธอจะเป็นคนชักนำการเล่นเกมเอง ลินดานัดมาร์คและจอห์นให้มาพบกันในห้องประชุมลับที่คฤหาสน์เก่าเมื่อทั้งสองมาถึงสายตาของพวกเขาแสดงออกถึงความสงสัยแต่ยังคงไว้ซึ่งความสงบลินดานั่งอยู่หัวโต๊ะมองพวกเขาด้วยสายตาที่อ่านยาก เราต้องพูดกันให้รู้เรื่องลินดากล่าวน้ำเสียงของเธอนิ่งและเฉียบคมฉันรู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นลับหลังฉัน มาร์คมองไปที่จอห์นก่อนจะหันกลับมาที่ลินดาคุณหมายถึงอะไรถ้าเรื่องการทำธุรกิจช่วงที่คุณไม่อยู่ผมจัดการทุกอย่างตามปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จอห์นยิ้มเบาๆแต่ไม่พูดอะไรเพียงแค่สบตาลินดาเหมือนรอดูว่าเธอจะเปิดเผยอะไรต่อไป ลินดายกจดหมายลึกลับที่เธอพบขึ้นมาพร้อมกับเอกสารการเงินที่มีการโอนเงินออกไปโดยที่เธอไม่ทราบฉันพบหลักฐานว่ามีการโอนเงินจำนวนมากไปยังบัญชีที่ไม่มีชื่อเจ้าของและมันเกิดขึ้นในช่วงที่ฉันสูญเสียความทรงจำใครทำ และเพื่ออะไร มาร์กหน้าซีดเล็กน้อยแต่ยังคงปฏิเสธผมไม่รู้เรื่องนี้เลยลินดาคุณต้องเชื่อใจผมทุกอย่างที่ผมทำไปก็เพื่อแก๊งเพื่อคุณ ลินดาหันไปหาจอห์นแล้วนายล่ะจอห์น นายมีส่วนเกี่ยวข้องกับการโอนเงินนี้หรือเปล่า จอห์นหัวเราะเสียงเบาๆลินดาถ้าผมจะทำอะไร ผมคงไม่ทำแบบนี้ผมเป็นคนตรงไปตรงมาถ้าผมต้องการอะไร ผมจะบอกคุณตรงๆการพูดของจอห์นทำให้บรรยากาศในห้องยิ่งตึงเครียดขึ้นลินดารู้สึกว่าไม่มีใครในนี้ที่สามารถเชื่อถือได้อย่างเต็มที่ทุกคนดูเหมือนจะมีวาระส่วนตัวที่ซ่อนอยู่ หลังจากการเผชิญหน้าในวันนั้นลินดายังคงไม่สามารถสรุปได้ว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังการทรยศนี้แต่เธอรู้ว่าเวลาของเธอใกล้หมดลงแล้วเธอต้องทำอะไรบางอย่างก่อนที่เกมการทรยศนี้จะทำลายเธออย่างถาวร เธอเริ่มวางแผนอย่างละเอียดและจัดการรวบรวมข้อมูลจากเครือข่ายคนในแก๊งของเธอที่ยังคงภักดีต่อเธอจนในที่สุดลินดาได้รับข้อมูลใหม่ จากหนึ่งในคนสนิทของเธอซึ่งระบุว่าจอห์นมีการประชุมลับกับแก๊งคู่แข่งที่พยายามลอบฆ่าเธอ ลินดาไม่รอช้าเธอสั่งให้คนของเธอเตรียมตัวสำหรับการบุกประชุมลับนั้นเธอต้องการยุติเรื่องนี้และเปิดเผยความจริงทั้งหมดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอจะต้องเผชิญหน้ากับจอห์นและหากมาร์คเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้เขาจะต้องชดใช้เช่นกัน คืนแห่งการเผชิญหน้ามาถึงลินดานำทีมบุกเข้าไปในโกดังร้างที่จอห์นกำลังประชุมกับแก๊งคู่แข่งเมื่อพวกเขาบุกเข้าไปในห้องประชุมจอห์นและหัวหน้ากลุ่มศัตรูต่างตกใจแต่ก็ยังพยายามทำตัวสงบเสงี่ยม คิดจะทำอะไรจอห์นลินดากล่าวเสียงดังนายทรยศฉันใช่ไหม จอห์นยิ้มเบาๆเหมือนกับว่านี่เป็นสิ่งที่เขาคาดไว้แล้วคุณคิดว่าผมทรยศงั้นหรือผมไม่ได้ทรยศคุณลินดาแต่ผมทำสิ่งที่คุณไม่กล้าทำหมายความว่ายังไงลินดาถามน้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธ คุณเคยปกครองด้วยความกลัวและความแข็งแกร่ง แต่เมื่อคุณสูญเสียความทรงจำคุณก็สูญเสียสิ่งนั้นไปด้วยจอห์นกล่าว ผมแค่ทำให้แก๊งของเรายังคงแข็งแกร่งไม่ว่าคุณจะอยู่หรือไม่อยู่ ลินดาเข้าใจในทันทีว่าเกมนี้ใหญ่กว่าที่เธอคิดจอห์นไม่ได้แค่ทรยศเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวแต่เขาต้องการอำนาจทั้งหมดสำหรับตัวเอง ลินดาเผชิญหน้ากับการทรยศที่ถูกเปิดเผย และรู้ว่าเธอจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในตอนต่อไปเธอจะต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกระหว่างการใช้ความโหดเหี้ยมที่เธอเคยมีเพื่อทวงคืนอำนาจหรือเลือกที่จะเดินในเส้นทางใหม่ ที่ปราศจากความรุนแรง ลินดาจ้องมองไปยังจอห์นที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอคำพูดของเขาทำให้ความโกรธของเธอพุ่งสูงขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เธอเห็นภาพรวมของสถานการณ์ที่ชัดเจนขึ้นจอห์นไม่ได้ทำเพื่อแก๊งหรือเพื่อเธอเขาทำเพื่ออำนาจของตัวเองการลอบฆ่าครั้งนั้นอาจจะเป็นฝีมือของเขาหรือไม่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนที่ใหญ่กว่านั้น นายไม่ได้ทำเพื่อแก๊งลินดาพูดออกมาเสียงดัง นายทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้เป็นหัวหน้า จอห์นยิ้มอย่างสงบบางทีคุณอาจจะถูก แต่ในโลกนี้อำนาจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณสอนเราทุกคนด้วยตัวเองลินดาคนที่ไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิ์ควบคุมอะไรทั้งนั้น ลินดาเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นทุกสายตาในห้องประชุมจับจ้องมาที่เธอคนของเธอเองต่างก็ดูเหมือนกำลังรอคอยคำสั่งเธอรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องตัดสินใจว่าจะก้าวเดินไปในทิศทางไหน จู่ๆเสียงปืนดังขึ้นจากอีกฝั่งของห้องมาร์คปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับทีมของเขาเขาเดินเข้ามาใกล้ลินดาสายตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวลและเร่งรัด ลินดาเราต้องออกจากที่นี่ มาร์คพูดเสียงเข้ม พวกมันมีจำนวนมากกว่าเราหากเกิดการต่อสู้ขึ้น เราอาจจะไม่รอด ลินดาหันไปมองมาร์คเธอรู้ดีว่าการหนีไม่ใช่ทางออกแต่เธอก็ไม่อยากให้คนของเธอต้องตาย เพราะการต่อสู้ที่ไม่จำเป็น จอห์นหัวเราะเบาๆ เห็นไหม แม้แต่มือขวาของคุณยังไม่คิดว่าคุณจะชนะ คำพูดนั้นเหมือนเป็นการท้าทายลินดารู้ว่า จอห์นกำลังพยายามกดดัน เธอให้ตัดสินใจผิดพลาด แต่เธอก็ไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ง่ายๆ ลินดาตัดสินใจยืนขึ้นอย่างมั่นคงสายตาของเธอเปลี่ยนเป็นเย็นชาและแข็งกร้าว ฉันอาจจะสูญเสียความทรงจำไปแต่ฉันไม่ได้สูญเสียความเป็นผู้นำและฉันก็ไม่ได้เป็นคนที่ยอมให้ใครมาควบคุม เธอหันไปทางมาร์คและสั่งการ เตรียมตัวคนของเราจะสู้เท่าที่จำเป็นแต่ไม่ใช่เพื่อฆ่าฉันต้องการให้จอห์นยังอยู่และรับผิดชอบสิ่งที่เขาทำ มาร์คพยักหน้าแม้จะไม่เห็นด้วยกับการสู้ในสถานการณ์ที่ไม่มั่นคงเช่นนี้แต่เขาก็รู้ดีว่าลินดาเป็นคนที่มีแผนการเสมอ การปะทะกันเริ่มขึ้นอย่างรุนแรงแต่ด้วยทักษะการต่อสู้และการวางแผนของลินดาเธอและทีมของเธอก็สามารถจัดการกับสถานการณ์ได้อย่างรอบคอบจอห์นถูกจับตัวได้ในที่สุดเขาถูกคุมตัวอยู่ตรงหน้าลินดาสายตาของเขาที่เคยเย่อหยิ่งกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นายคิดว่านายสามารถทำลายฉันได้เหรอจอห์นลินดาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชานายคิดว่าการลอบฆ่าฉันจะทำให้นายมีอำนาจเหนือทุกคน จอห์นพยายามอธิบายตัวเองลินดาผมแค่ต้องการทำให้แก๊งแข็งแกร่งขึ้นคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณเปลี่ยนไปหลังจากสูญเสียความทรงจำคุณไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิม ลินดามองเขานิ่งๆก่อนจะพูดช้าๆฉันอาจจะเปลี่ยนไปแต่ฉันไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนเดิม ฉันสามารถสร้างอนาคตใหม่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาความโหดเหี้ยมและความรุนแรงเหมือนที่เคยเป็น เธอสั่งให้คนของเธอพาจอนไปขังไว้เพื่อรอการพิจารณาแต่แทนที่จะเลือกที่จะฆ่าเขาลินดาตัดสินใจที่จะใช้เขาเป็นเครื่องมือในการเจรจากับแก๊งอื่นๆในการคืนความสงบ และความเป็นปึกแผ่นให้กับโลกใต้ดิน หลังจากทุกอย่างสงบลงลินดาเดินออกมาจากโกดังพร้อมกับมาร์คมาร์คยังคงเฝ้าดูเธอด้วยความสงสัย ทำไมคุณไม่ฆ่าเขามาร์คถามจอห์นทรยศคุณเขาควรจะจบลงที่ความตาย ลินดาหันมามองมาร์คสายตาของเธอเต็มไปด้วยความแน่วแน่เพราะฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปมาร์คการแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงไม่ใช่คำตอบเสมอไป มาร์คเงียบไปชั่วขณะก่อนจะพยักหน้าและยอมรับการตัดสินใจของเธอแม้ว่า เขาจะไม่เข้าใจมันอย่างถ่องแท้ก็ตาม หลังจากเหตุการณ์ที่โกดังผ่านไปลินดาก็เริ่มสร้างโลกใต้ดินใหม่ของเธอด้วยวิธีทางที่ต่างออกไปอำนาจที่เธอเคยสร้างขึ้นด้วยความโหดเหี้ยมและการใช้กำลังนั้นกำลังถูกเปลี่ยนแปลงเธอพยายามที่จะปกครองด้วยการเจรจาและสร้างพันธมิตรที่มั่นคงแต่เธอก็รู้ดีว่าเส้นทางใหม่นี้ไม่ง่ายเลย การไม่สังหารจอห์นทำให้คนรอบข้างเธอเริ่มแสดงความกังขาบางคนเริ่มตั้งคำถามถึงความแข็งแกร่งของเธอโดยเฉพาะคนที่ยังคงยึดมั่นในกฎของโลกใต้ดินที่ว่าอำนาจมาพร้อมกับความโหดเหี้ยมมาร์คเองก็ยังคงเฝ้าระวังและเป็นห่วงแต่เขาก็ยังคงภักดีต่อลินดาเสมอมา หลายเดือนผ่านไปลินดาเริ่มเห็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของเธอแก๊งต่างๆที่เคยเป็นศัตรูเริ่มมีความร่วมมือมากขึ้นและปัญหาการนองเลือดก็ค่อยๆลดลงการเจรจาและการสร้างพันธมิตรใหม่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับอาณาเขตของเธอในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ก็ยังมีบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ มาร์คซึ่งเป็นมือขวาของลินดามักจะมองเห็นปัญหาที่ซ่อนอยู่เขาเริ่มสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวลับๆของกลุ่มเล็กๆที่เริ่มไม่พอใจบางคนยังคงภักดีต่อวิธีเก่าที่เต็มไปด้วยการแก้ปัญหาด้วยกำลังมากจึงเตือนลินดา ลินดาผมรู้ว่าคุณพยายามเปลี่ยนแปลงแต่มีบางคนที่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้พวกเขาอาจจะก่อกบฏมาร์คกล่าวอย่างจริงจัง ลินดาหยุดฟังคำพูดของมาร์คเธอรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงแต่เธอยังคงเชื่อมั่นในเส้นทางที่เลือกฉันรู้มาร์ค แต่เราไม่สามารถกลับไปใช้วิธีเดิมได้ ถ้าเราต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายอีกครั้งฉันก็พร้อมที่จะเผชิญมันด้วยความเข้มแข็งแบบใหม่ ไม่นานนักความท้าทายครั้งสุดท้ายก็เกิดขึ้นจริงหนึ่งในแก๊งที่ไม่พอใจการเปลี่ยนแปลงของลินดาได้เริ่มก่อกบฏภายในพวกเขาเริ่มโจมตีฐานปฏิบัติการเล็กๆของเธอเพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ยอมรับอำนาจใหม่ ที่ปราศจากความโหดเหี้ยม ลินดาตัดสินใจเผชิญหน้ากับการกบฏครั้งนี้ด้วยตัวเองเธอไม่ได้พกปืนหรืออาวุธหนักแต่เธอมาพร้อมกับความมุ่งมั่นและความมั่นใจที่เธอสร้างขึ้นใหม่ ในคืนที่เกิดการปะทะลินดายืนอยู่ตรงหน้าผู้นำของกลุ่มกบฏสายตาของเธอมั่นคงแต่ปราศจากความโกรธฉันรู้ว่านายไม่เห็นด้วยกับวิธีการของฉันแต่นี่คือวิธีทางใหม่ที่ฉันเลือกเดินและฉันจะไม่หันกลับไปหาวิธีเก่า ผู้นำกบฏมองไปที่ลินดาอย่างเยาะเย้ยเธอจะคิดจริงๆหรือว่าการเจรจาจะช่วยให้เธอรอดในโลกนี้โลกนี้มันโหดร้ายและคนที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะอยู่รอด ฉันก็เคยคิดแบบนั้นลินดาตอบแต่ฉันพบว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่แค่การฆ่าหรือทำลายความแข็งแกร่งคือการเลือกเส้นทางที่ยากที่สุดและเส้นทางนั้นคือการสร้างความสงบและความไว้วางใจ การพูดของลินดาทำให้ผู้นำกบฏและคนของเขาเกิดความลังเลเขามองไปยังกลุ่มของเขาที่เริ่มลังเลตามลินดาเช่นกัน ในที่สุดผู้นำกบฏยอมลดอาวุธลง บางทีเธออาจจะถูกเขาพูดอย่างหนักใจแต่ถ้าฉันต้องเชื่อเธอ ฉันอยากเห็นสิ่งที่เธอทำสำเร็จจริงๆลินดายิ้มเบาๆฉันจะพิสูจน์ให้เห็นเอง หลังจากการกบฏถูกยุติลงลินดาได้สร้างโลกใต้ดินใหม่ ที่ไม่ใช่แค่เพียงอำนาจที่ควบคุมด้วยความกลัวแต่เป็นอำนาจที่ควบคุมด้วยความเข้าใจและความไว้วางใจแม้ว่าจะต้องใช้เวลานานและเผชิญกับความท้าทายมากมายเธอก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าเส้นทางที่เธอเลือกนั้นถูกต้อง มาร์คซึ่งเป็นคนที่เฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงมาตลอดรู้สึกถึงความเคารพที่ลึกซึ้งต่อเธอ คุณทำได้จริงๆลินดาคุณเปลี่ยนแปลงโลกนี้ด้วยวิธีที่ผมไม่เคยคาดคิด ลินดาหันมามองเขาและยิ้มทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้มากแม้แต่คนอย่างฉัน ในที่สุดโลกใต้ดินที่ลินดาสร้างขึ้นก็เต็มไปด้วยความสงบสุขที่ไม่เคยมีมาก่อนการเปลี่ยนแปลงที่เธอเลือกนั้นนำมาซึ่งความสงบสุขที่ยั่งยืนและเธอได้พิสูจน์ว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบงำแต่เป็นการสร้างอนาคตที่ดีกว่าด้วยมือของตนเอง